สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบกับพ้อยในอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพ้อยก็จะมาตอบคำถามนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนเลยช่วงนี้นะคะ ถามพ้อยว่าหาซัพพลายเออร์ยังไงนะคะ ติดต่อแล้วก็ดูเรื่องซัพพลายเออร์ยังไงนะคะพ้อยว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงโควิดที่ทุกคนแบบว่าเริ่มอยากจะมาทำธุรกิจใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อน่าจะดูเรื่องการติดต่อซัพพลายเออร์อยู่เนาะว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะพ้อยก็จะมาตอบให้ฟังทุกอย่างเลยนะคะ ที่พ้อยได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรชี้แนะแนะนำเดี๋ยวพ้อยก็จะพูดให้ฟังในคลิปนี้นะคะสำหรับซัพพลายเออร์นะคะก็คือผู้ที่จะเอ่อส่งของให้เราวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เป็นอะไรก็ตามที่เราจะนำมาใช้ในการผลิตหรือว่านำมาเพื่อไปขายต่อนะคะสำหรับในธุรกิจต่างๆเนี่ยเรื่องซัพพลายเออร์มันก็จะมีมีหลายอย่างมากเลยวันนี้พ้อยก็จะมาพูดในภาพรวมๆนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งธุรกิจแฟชั่นนะคะ ธุรกิจอาหารนะคะ ธุรกิจเครื่องดื่ม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คือมันมันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะแต่ว่าวันนี้ที่มีคนถามคำถามมานะคะพ้อยก็จะมาตอบในภาพรวมให้นะคะว่าการหาซัพพลายเออร์เนี่ยเราควรดูอะไรบ้างที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานต่อไปได้อย่างราบราบรื่นนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือพ้อยต้องบอกก่อนเลยว่าการหาซัพพลายเออร์เนี่ยมันมีหลายวิธีมากเลยนะคะ คือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีมีเรื่องแบบเหมือน connection เนาะรู้จักกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพ้อยจะบอกว่ายุคนี้มันดีมันดีมากๆเลยที่มันมีอินเทอร์เน็ตเนาะคือการที่เรามีอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ปกติถ้าพ้อยจะหาซัพพลายเออร์แบบคร่าวๆก่อนเลยนะคะคร่าวๆต้องบอกว่าในขั้นตอนแรกที่มันจะง่ายที่สุดเลยอะก็คือเราใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเขารวมแทบทุกอย่างมาอยู่ในในนี้หมดแล้วนะคะเราก็คือสามารถ search คร่าวๆได้เลยว่ามันจะ เป็นแบบไหนรูปแบบไหนแหล่งผลิตของเขาอยู่อยู่โซนไหนนะคะเราจะได้เจาะลึกไปมากกว่านั้นได้นะคะว่าว่าเราต้องการอะไรที่มันเป็นแบบพิเศษเป็น specific ไปนะคะตอนแรกเลยเนี่ยก็คือตอนนี้ก็เริ่มจากการหาจากในอินเทอร์เน็ตก่อนเพื่อเป็นข้อมูลขั้นขั้นแรกนะเพื่อให้เรามีข้อมูลเยอะที่สุดก่อนว่าเราจะไปหาอะไรทีนี้ก่อนตอนช่วงที่พ้อยจะหาซัพพลายเออร์ค่ะคือเราก็ต้องดูก่อนว่าเออเรารู้อยู่แล้วว่าของที่เราต้องการอ่ะจะประมาณนี้นะเพราะว่าเรารู้ใช่ไหมคะว่าเราจะขายอะไรเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องการสินค้าอะไรนะคะเราก็เจาะเข้าไปเพื่อไปหาว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะคะส่วนมากในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วว่าไอ้วัตถุดิบของเขาเนี่ยมันมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงมีความแตกต่างยังไงผลิตแถวไหนเอ่อ อยู่อยู่ทั้งประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ก็ก็เริ่มค่อนข้างรู้แล้วนะคะ ทีเนี้ยการขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยว่าเราจะเลือกใช้ซัพพลายเออร์ไหนหรือว่าอะไรที่จะทำให้สินค้าของเราอะดีที่สุดอะมันคือขั้นตอนการทดลอง นะคะ การทดลองสินค้าเนี่ยพ้อยว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราต้องเลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเลยอ่ะอืมเราก็คือต้องนำมาทดลองก่อนนะคะพ้อยจะบอกว่าเรื่องของพ้อยเนี่ยมันเป็น food and beverage เนาะมันก็จะมีเรื่องของความแตกต่าง ค่อนข้างเยอะมากแม้กระทั่งสินค้าที่มันเป็นเกรดแบบดีที่สุดนะคะ เรา เลือกเกรดที่ดีที่สุดมาแล้ว แต่เวลาที่มันมาเป็น mixture กับตัวอื่น ผสมกับตัวอื่นแล้วอ่ะ มันก็จะมีความแตกต่างของมันไปด้วยนะ พ้อยเลยบอกว่าขั้นตอนการการ test เนี่ยสำคัญมาก เราต้องนำไป test กับงานจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยธุรกิจแฟชั่นนะคะ การการสั่งผ้ามาผ้าเราก็ต้องเห็นกับตาก่อนต้องลูบก่อนใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไงพวกพวกอาหารก็เหมือนกันเอ่อแม้ว่ามันจะเป็นอ่ะสมมุตินะคะพ้อยสั่งแบบผงแกงกะหรี่มาอย่างเงี้ยผงกะหรี่แต่ละที่อ่ะก็ไม่เหมือนกัน แล้วการที่เขาบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ดีแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเวลาที่เรามารวมกับส่วนผสมทั้งหมดของเราอะรสชาติมันก็เปลี่ยนนึกออกไหมคะคือพ้อยเลยบอกว่าขั้นตอนการที่เราสั่งเอ่อซัพพลายเออร์สั่งของมาอย่างเงี้ยมันน่าจะมันจะต้องดู การนำมาผสมทั้งหมดก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราก็เลือกมา test พ้อยอยากให้ test ให้มากที่สุด เพราะพ้อยบอกเลยว่าตั้งแต่พ้อยทำธุรกิจมาธุรกิจตัวแรกจนถึงตอนนี้นะคะ การ test เนี่ยพ้อยให้ความสำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นการพัฒนาสินค้าของเราอะออกไปสู่ตลาดนะคะพ้อยก็เลยต้องเลือกมาให้เยอะมากบางครั้งก็มาเป็นหลักสิบหลักร้อยต้อง test ต้อง test หมดเลยนะคะ คือเราก็คัดคัดมาบางครั้งพ้อยก็ให้คนอื่น test มาก่อน แล้วก็เรามาเป็นแบบด่านสุดท้าย เพราะว่าเราเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลามากในในในตรงนั้นนะคะเอ่อทีเนี้ยตอนหลังจากขั้นตอนการการ test เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพอได้ วัตถุดิบที่เราคิดว่าเราจะใช้แล้วนะคะ อยู่แล้วประมาณตรงนี้เราก็ ขั้นตอนต่อไปอะค่ะ เราต้องดูว่าอันเนี้ยพ้อยจะบอกว่าขั้นตอนการหาวัตถุดิบอะกับขั้นตอนการคุยกับซัพพลายเออร์อันเนี้ยค่อนข้างจะไปด้วยกันเลยนะคะ คือพ้อยจะเลือกซัพพลายเออร์ที่พ้อยคุยรู้เรื่อง คุยได้เขารู้ว่าเราต้องการอะไร เพราะว่าการทำงานนะคะ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าของเลยอะคือคน คือพ้อยว่าเรื่องคนเนี่ย คือทุกคนต้องต้องคุยกับซัพพลายเออร์เองอะหรือถ้ามีถ้ามีลูกน้องที่ให้ไปติดต่อต้องบอกว่าคุยรู้เรื่องไหม คนนี้คือพ้อยจะให้ให้พนักงานของพ้อยอะตัดสินใจเลยว่าเขาจะต้องดีลกับคนนี้ต่อไปอะจะดีลรู้เรื่องไหมนะคะ เพราะว่าเรื่องเรื่องการ ที่เราต้องติดต่อกับเขาอะเราใช้งานนาน เวลาใช้ของอย่างหนึ่งอะตัดสินใจใช้เราใช้แบบยาวไปเลยเราไม่อยากจะมาเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรด้วย สิ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือซัพพลายเออร์พูดจารู้เรื่องไหม <laughs> ส่งของเป็นยังไงตอบเร็วไหมตามเวลาไหมเราส่ง tester ให้ความ support เราขนาดไหน ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะรู้ว่าบริษัทเขาอะจะดูแลเราหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้พ้อยก็อยากให้ทุกคนดูเอ่อให้ความสำคัญแบบแทบจะเท่าๆกับคุณภาพของสินค้าเลยนะคะ ก็คือคนที่ดูแลเรา เพราะว่าการที่มันมีปัญหาเกิดมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย สมมุติมันไม่ได้ตามสเปคอย่างเงี้ย เขารับผิดชอบไหมนะคะ อันเนี้ยเป็นเรื่องของของคนแล้วอะค่ะ เป็นเรื่องของคนของบริษัทแล้ว พ้อยเคยเจอรอบหนึ่งที่พ้อยต้องได้ของมาไม่ตรงสเปคนะคะ มันก็หลายหลายแสนเลยแหละ คือเราก็มองแล้วว่าเขาแบบแบบรับผิดชอบไหม สรุปคือเขาแบบแทบไม่รับผิดชอบอะไรให้พ้อยเลยนะคะ คนนี้เพราะว่าอันเนี้ยพ้อยต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยพ้อยข้ามทุกอย่างมาเนี่ยพ้อยบอกทุกคนว่ามันเป็นเป็นข้อเสียนะพ้อยข้ามทุกอย่างมาเพราะว่าคนนั้นพ้อยมาจาก connection คือจริงๆแล้วอะพ้อยไม่ไม่อยากใช้แบบนี้เลย แต่ตอนนั้นน่ะพ้อยอยากให้งานเขา อยากเอ่อช่วยเหลือเขานะคะ แล้วการที่เขาส่งงานมาไม่ตรงตามสเปค แล้วก็เงินมูลค่าแบบหลักแบบหลายแสนแบบเนี้ยพ้อยก็บอกเลยว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย คือการทำงานนะคะ ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้ามีความรับผิดชอบเนาะ คือแบบเนี้ยถึงแม้เราอยากให้งานเขาแต่สุดท้ายพ้อยไม่ใช้งานของเขาต่อเลยนะคะ มันก็มีรูปแบบแบบนี้เหมือนกันพ้อยเลยบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอยากให้ไปขั้นตอนที่มันไปเปรียบเทียบกับตัวเอง ไปเปรียบเทียบด้วยตัวเองมากกว่าว่าสินค้าในตลาดเป็นยังไงซัพพลายเออร์พูดจารู้เรื่องไหมนะคะ อันนี้พ้อยพูดถึงในไทยนะคะ มันมีหลายเจ้ามากทุกคนอย่ากังวลว่าเฮ้ยฉันต้องการสินค้าอันเนี้ยจากคนเนี้ยเท่านั้นแล้วจะไปแข่งไปแย่งไงทุกคนพยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราทำงานยาว เราไม่ได้ทำงานแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ เราต้องมองถึงว่าเราจะทำงานอันนี้ต่อไปแบบหลายหลายปีเลยอ่ะเออเราจะไม่มามีปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ อันเนี้ยพ้อยจะบอกอันนี้เป็นการหาซัพพลายเออร์ภายในประเทศไทยเนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะพอได้ไอเดียได้ภาพอะไรบ้างในการหาซัพพลายเออร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องซัพพลายเออร์ของต่างประเทศของพ้อยอะก็มีธุรกิจของพ้อยแบบสักเอ่อ สองสาม ตัวที่ต้องใช้เอ่อซัพพลายเออร์สินค้าจากต่างประเทศนะคะ ทีเนี้ยการที่เราจะใช้กับต่างประเทศจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยต่างกันมากนะคะ ก็คือต้องดูว่าสินค้าเป็นยังไง แล้วก็พูดจารู้เรื่องไหม แต่ว่ามีน้องถามมาว่าจะนำเข้าสินค้ามายังไงนะคะ คือพ้อยอ่ะจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปโดยการพ้อยจะนำเข้าผ่าน distributor นะคะ คือผู้ที่นำเข้าแทนพ้อย เพราะว่าพ้อยไม่ได้เก่งเรื่องการนำเข้าไม่ได้เก่งเรื่องโลจิสติกส์ ซึ่งถ้าพ้อยจะไปใช้เวลาตรงนั้น มันจะทำให้พ้อยไม่ได้ไปทำงานโฟกัสส่วนที่พ้อยถนัดนะคะ หรือว่าถ้าน้องเอ่อเอ่อมองว่าตัวเองอ่ะ เก่งเรื่องการนำเข้าหรืออะไรแบบเนี้ยก็ก็ทำเองได้แต่ของของของพ้อยเองอะส่วนตัวพ้อยไม่ได้เก่งเรื่องนี้แล้วพ้อยก็ มองว่าพ้อยเอาพลังงานพ้อยไปลงตรงอื่นพ้อยทำงานได้เร็วขึ้นทำงานได้ดีขึ้นพ้อยก็เลยจะผ่าน distributor นะคะแล้วก็เขาก็จะมีการเสียภาษีอะไรเป็นเป็นปกติ distributor ก็ต้องดูว่าเขาคุยรู้เรื่องไหมอันเนี้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่ที่พ้อยจะให้ความให้ความสำคัญนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนเรื่องชาอย่างเงี้ยค่ะพ้อยอะเอ่อตัววัตถุดิบอะที่พ้อยไป sourcing มาได้อะคือตัวเนี้ยพ้อยบินไปคุยกับเจ้าของโรงงานที่ไต้หวันเลยนะคะอันเนี้ยคือสำ ไปไปได้ไปคุยกับเขาเลยจริงๆแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องการนำเข้าคือโควตาการนำเข้าชาค่ะมันก็มีจำกัดในในทั่วประเทศเนาะทีเนี้ยเราก็ต้องไปหาเรื่องเรื่อง distributor ว่าใครเป็นคนนำเข้าซึ่งปกติเวลาเราติดต่อไปทางโรงงานเขาจะพอมีอยู่แล้วว่ามีคนส่งมาไทยอยู่ไหมถ้าไม่มีเขาก็จะช่วยหาให้หรือว่าเราก็นำเอ่อหาพวกโลจิสติกหรืออะไรแบบนี้ที่เขานำเข้าสินค้าประเภทนี้อยู่แล้วนะคะไปติดต่อกับเขาเขาก็จะนำเข้ามาให้เรานะคะพลอยจะบอกเลยว่าพลอยไม่ได้เป็นคนนำเข้าสินค้ามาเองนะคะเราจะผ่าน distributor มานะคะ ก็เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมในการหาของของของบริษัทของพลอยที่พลอยทำธุรกิจมานะคะถ้าเกิดว่าใครเอ่อสนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากจะถามนะคะก็ถามได้เลยคือเราก็อยากจะช่วยทุกคนมากๆนะคะให้ให้มีอาชีพในช่วงเวลาแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะคุยกับพลอยส่วนตัวก็ทักมาพิมพ์มาทุกอย่างคอมเมนต์กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ